สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดเทิดไทจังหวัดโคราช สำหรับตลาดเทิดไทผมว่าก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มีเสื้อผ้ามือสองเนี่ยค่อนข้างเยอะมีหลากหลายนะผมว่าถ้าเป็นคนโคราชก็น่าจะรู้จักกันโซนที่เป็นโซนมือสองเนี่ยสมัยก่อนอ่ะจริงๆมันใหญ่กว่านี้แต่ว่าช่วงเนี้ยครับเหมือนกับว่าหลายๆเจ้าเขาก็ขายไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็ด้วยความที่ตลาดเทิดไทอ่ะเป็นตลาดเช้านะครับก็คือจะเปิดแบบ เจ็ดแปดโมงเช้าอ่ะแล้วก็จะปิดประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บของกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆร้านเขาก็เลย move ออกไปนะครับก็ไปขายกันตามตลาดอื่นแต่ว่าณตอนนี้ครับที่ตลาดเทิดไทก็ยังถือว่ามี เสื้อผ้ามือสองที่เยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะจัดๆเลยยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูกันดีกว่านะครับว่าในตลาดเนี้ยมี item ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับตลาดเทิดไทมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เยอะมากๆเลยผมมาเลือกจอดบริเวณโกดังนะครับซึ่งโซนที่เป็นมือสองทั้งหมดเนี่ยครับจะอยู่บริเวณด้านหลังของตลาดนะครับถ้าเพื่อนเข้าตลาดเทิดไทมาเนี่ยขับรถเข้ามาด้านหลังสุดนะครับเลี้ยวขวาวนอีกนิดนึงถึงเลยนะครับเมื่อจะเห็นทางเข้าที่จอดรถหน้าตาแบบเนี้ยฮะเออซึ่งพอจอดรถปั๊บเนี่ยเราเดินเข้ามาดูเสื้อผ้ามือสองกันได้ทันทีจะได้ไม่ต้องเดินกันไกลเนาะแล้วก็อย่างที่ผมคุยไปตอนแรกเนาะว่าตลาดเป็นตลาดเช้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนจะมาคุยของกันจะมาดูของก็ต้องรีบมากันนะครับก่อนสี่โมงเย็นดีกว่านะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายก็ประมาณสักสี่โมงกว่าๆแล้วเนาะคือตลาดยังยังไม่ปิดหรอกแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านเขาก็จะทยอยปิดร้านกันแล้วนะครับก็รีบมาเนาะเผื่อจะไม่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 พลาดของดีกันมาเดี๋ยวผมลองพาเพื่อนดูกันนะครับคือความง่ายของตลาดเนี่ยคือเพื่อนๆเห็นว่าแต่ละราวเนี่ยจะมีป้ายราคาเขียนไว้ให้เลยนะครับว่ากี่บาทเนี่ยคือทั้งราวยี่สิบบาททั้งราวยี่สิบบาทอะไรเงี้ย ราวละสิบบาทก็มี อันนี้ตราวละร้อยนะครับเลือกดูได้ตามความชอบตามอัธยาศัยเลย แต่ว่าด้วยความที่มันเยอะขนาดเนี้ยครับ เนี่ยฮะ มันเยอะจัดๆเลยอันนี้คือแค่ซุ้มเดียวนะจริงๆแล้วมันมีประมาณสักสี่ห้าซุ้มหกเจ็ดซุ้มนะฮะก็ ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลามาเดี๋ยวผมลองพาดูกันก่อนนะครับอย่างราวเนี่ยฮะก็จะเป็นราวของคุณลุงที่มาขายเนาะก็ราวละร้อย แกก็คัดมานะว่าจะเป็นแบบเนี้ยเป็นเสื้อสไตล์เสื้อยีนหมดทุกตัวเลยนะครับ ราคาตัวละร้อย ราคาถือว่าน่ารักเลยครับถ้ากำลังแบบสรรหาดูเสื้อยีนกันอยู่แบบไม่ได้ซีเรียสว่ามีแบรนด์ก็สามารถมา ลองซื้อกันได้ตัวละร้อยเดียวเองนะคือเท่าที่ผมรื้อมาเมื่อกี้ครับผมใช้เวลารื้อก่อนถ่ายคลิปเนี่ยประมาณเกือบสองชั่วโมงนะฮะก็รู้สึกว่าแบรนด์ลึกเนี่ยเหมือนจะโดนตัดไปบ้างแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่เป็นคนซีเรียสเรื่องแบรนด์ขนาดนั้นนะฮะลองมาดูเสื้อที่เราชอบกันได้เอาซื้อใส่อะเป็นคนซื้อใส่จริงๆอะฮะเออผมว่าน่าสนใจทีเดียวแหละอย่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นแก๊งเกงยีนนี่เป็นราวยีนหมดเลยถ้าดูยีนต้องดูฝั่งนี้เนาะเออจะได้เห็นป้ายด้านหลัง นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบเออก็เป็นรีวายส่วนใหญ่แต่ว่าน่าจะเป็นตัวใหม่หมดละนะครับตัวที่ค่อนข้างใหม่ละเนี่ยโอ้เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้รีวายแคนาดา เอล สามหก สามสองเฮ้ยเมื่อกี้มาคนแล้วนะไม่เจอว่ะจริงๆผมมารื้อก่อนหน้านี้แล้วนะใช้ได้ใช้ได้ราวนี้เราละร้อยจ้า ป้ามาให้ <laughs> ผมขอยืมเดินทั้งตลาดได้เลยไหมครับเนี่ย
ได้ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับแฟนผมบอกว่าสวยนะครับก็ แฟนผมที่
หมายถึงหนูว่าสวย
เออโอ้เวลาที่ดูกางเกงอะเนาะสำหรับผมอะก็จะดูจริงๆดูสามอย่างอะแต่ว่าด้วยความรวดเร็วผมก็ดูแค่สองอย่างอะเนาะคือความกว้างเอวว่าเอวกว้างเท่าไหร่แล้วก็ inseam นะครับเวลาเราวัดอะเราดู inseam เป็นหลัก inseam ก็คือวัดจากเป้าตรงเนี้ยครับยาวมาถึงปลายขาเนาะด้านในนะครับเขาเรียกว่าวัดความยาวขาด้านในอย่างตรงเนี้ย ยาวสามสิบสองก็จะเป็นความยาวที่กองนิดนึงนะครับเอาขึ้นสักหนึ่งนิ้วได้เออผมก็จะรู้ความยาวของตัวเองถ้าเพื่อนมาช็อปมือสองอะถ้ามีสายวัดแล้วก็วัด inseam กางเกงมันจะเร็วขึ้นถ้าเราวัดความยาวขากางเกงจากจากจากขอบเอวตรงเนี้ยไปถึงปลายขาผมว่าอาจจะพลาดเพราะว่าความสูงของเอวครับจากตรงเนี้ย จากเป้าอะถึงขอบกางเกงอะแต่ละตัวมันจะต่างกันเนาะอย่างตัวเนี้ยความสูงเขาเรียกว่า rise เนาะ rise กางเกงมันจะประมาณน่าจะประมาณสักสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วเอาสิบสองว่ะเออประมาณสิบสองนิ้ว ถือว่าเป็น mid rise ก็กำลังดีเลยครับกำลังดีถ้าต่ำกว่านี้อาจจะเป็นเอวต่ำเนาะสิบสองก็กำลัง mid rise เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เจอแบบบังเอิญจริงนะเนี่ยอืมค้นไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างตัวนี้ก็สวยครับ อืมรีวายทรงห้าศูนย์ห้าแต่ว่าผ้าไม่ใช่ผ้ายีนละ อืมป้ายขาววิธีดู ดี ไอ วาย ผมว่าไม่ยากเนาะดูจากป้ายหลังตรงนี้นะครับป้ายประเก็นด้านหลังแล้วก็ดูจาก แท็บตรงนี้บอกได้คร่าวๆแล้วเนาะสำหรับรื้อเร็วๆอ่ะผมก็ไม่ได้เซียนรีวายมากอะเวลาผมดูผมก็ใช้วิธีแค่นี้แหละแล้วก็ลองจับแบบจับ feel ผ้าดูเอาอะเนาะอย่างตัวเมื่อกี้ที่ผมมาได้แบบบังเอิญอะมีเยอะเลยครับตัว Wrangler ก็มีนะครับเอ้ย Wrangler ตัวนี้ผ้าสวยแต่ว่าก็ปีใหม่แล้วลาคุณป้าก็อยู่ติดกับบริเวณนี้เลยฮะตรงที่จอดรถตรงกระดังที่ผมบอกนะเออลองเข้ามาดูกันได้นะนี่อย่างตัวนี้ก็สวย ผมมาชอบ Wrangler มากเลยเว้ยผมว่า Wrangler เป็น pattern ที่เข้ากับคนที่ ก้นไม่ค่อยมีสะโพกไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าอยากได้ fitting ที่แบบขาค่อนข้างใหญ่หน่อย เนี่ยฮะผมว่าโอเคมากแต่ตัวนี้มันเอวจะใหญ่ไปเราเก็บไว้ก่อนเนาะ Levi's Super Black ดำล้วนปีใหม่ละโมเดลห้าสองสองตัวนี้เป็น Levi's แต่ว่าเป็นป้าย Big E ว่ะแท็บแดง Big E เฉยเลยอืมตัวนี้เป็นตัวใหม่ละเป็นแฟชั่นตัวใหม่ของ Levi's ทำเป็น Big E เออเพื่อนๆจะโดนหลอกนะตัวนี้ไม่ใช่ตัวปีเก่านะห้าห้าเก้าอันนี้ก็ Super Black เหมือนกันดำล้วนห้าสี่หนึ่งเอวสามหกยาวสามสี่เอ้ยแต่ว่าตัวนี้ขา slim ไปหน่อยเนาะ เออเนี่ยถ้าเพื่อนๆค้นบ่อยๆแล้วก็จะพอรู้ feel ว่า ตัวไหนเป็น feel ที่ความกว้างขาที่ชอบแล้วก็เป็นความสูงเอวที่เราชอบเนาะเพราะว่าทุกตัวที่เรารื้อกันมาเนี่ยความสูงเอวมันต่างกันหมดเลยนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเราตรงนี้นะครับจัดไป F ตัวนี้ อี วาย Canada นะครับ
ตัวหนึ่งมันสามร้อยห้าสิบ
เอาสามร้อยเหรอครับไม่ใช่ร้อยเหรอ <laughs> เอาเหรอโอเคครับได้ครับได้ครับถ่ายได้ไหมครับคุณป้า
ไม่ว่าหรอกอยากถ่ายก็ถ่ายไปเลย
<laughs> คุณป้ากลับกี่โมงครับเนี่ย
ป้ากลับหกโมงก็ได้
โมงได้ครับได้
อ๋อ ทันอยู่
ร้านเมื่อกี้ผมก็ได้รีวายคุณป้าไปรีวายนี่ตัวเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยนะสามร้อยห้าสิบเออสามร้อยห้าสิบแต่ว่าเป็น รีวายแคนาดาก็ถือว่าจัดไปครับเนี่ยทุกคนคือมันเยอะจริงๆนะฮะเยอะมากเดี๋ยวผมพาเดินดูคร่าวๆแล้วกันเนาะแบบพาทิมไปล็อกหนึ่งว่ามีอะไรบ้างจริงๆก็ mix ผสมผสานน่ะมีทั้งเอ่อของผู้ชายของผู้หญิง เนี่ยฮะให้ดูสิโอ้โห ถ้าอยู่คิดจะมาแวะแบบแป๊บเดียวสักชั่วโมงสองชั่วโมงผมว่ายังไงมันก็ไม่ไม่ทันว่ะรื้อไม่หมดนะฮะ เราต้องค่อยๆดูกันเนาะถ้าอยากได้ของหลุดนะ เออไปไปไปดูกันต่อนี่ราวนี้นะครับสี่สิบบาทโอ้นี่อย่างตัวเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของอเมริกาเนาะที่แบบ เขาย้ายฐานการผลิตไปอยู่เกาหลีน่าจะช่วงประมาณสักแปดสิบ เก้าสิบแล้วอะเนาะแต่ว่า pattern ยังเป็นช่วงแบบเจ็ดสิบอยู่นะตัวนี้จริงๆถ้าขายในกรุงเทพอะก็จะประมาณตัวละเออตัวละห้าหกร้อยได้เจ็ดร้อยก็ยังมีนะครับแต่ว่าราวนี้ก็นี่ สี่สิบบาทนะครับตัวนี้เฉียบครับตัวนี้เฉียบมากเอ้ยแบรนด์นี้ก็ดีแบรนด์นี้สำหรับสาย Sartorial น่าจะรู้จักกันนะครับ Lands' End ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ Quality คล้ายๆกับ Book Water เนาะอันนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล งานฮ่องกงเฮ้ยตัวนี้ ตัวนี้อะไรวะ สาม เอ็กซ์ แอล ลินินร้อยถ้าที่ผมดูนะราวเนี้ยจะเป็นราวที่เป็นเสื้อไซส์ใหญ่แบบใหญ่เบิ่มอ่ะเพื่อนๆที่ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่อะเราอาจจะหาเสื้อไม่ค่อยได้อ่ะราวเนี้ยมีเยอะมากเลยนะครับแล้วแบรนด์โอเคด้วย fitting ดี pattern สวย อืมว่าดูดิอย่างตัวนี้อีกตัวหนึ่ง Habanera นะครับเพื่อนๆรู้จักกันไหม ผมว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่เล่นเสื้อผ้าแบบสายแบบ guayabera สาย Mexican shirt เนี่ยน่าจะรู้จักกันเนาะเป็นแบรนด์ mass mass เจ้าแรกของเม็กซิโกนะครับ Habanera เนี่ยเออแล้วก็ดูผ้า composition เป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยอนแล้วก็สามสิบแปด poly มีเป็นเลยอน poly นะครับแล้วไซส์ใหญ่แบบใหญ่จัดเลยสวยนะจริงๆแบรนด์เนี้ยทำเสื้อผ้าสวยมากตัวใส่ไม่ได้เสียดายนี่อ่ะอันนี้เพื่อนแบรนด์อะไรไม่รู้นะแต่ว่าผมสุดกันเนี่ย pure silk ก็คือ silk หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไซส์ สาม เอ็กซ์ ซี สาม เอ็กซ์ แอล นะครับงานจีนไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆคิดดูง่ายๆแล้วกันว่าเสื้อ Open Collar Clam Collar อย่างเงี้ยกระดุมเป็นมะพร้าวด้วยมะพร้าวแท้ๆนะครับ silk ทั้งตัว silk ร้อยนะครับตัวละสี่สิบบาทเอาไหมเอาดิเอาลุยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ซื้อไปฝากอามอ้วนเนาะนี่ตัวนี้ ตัวนี้สวยแบรนด์อะไรผมไม่รู้จักแล้วอันเนี้ยแต่ว่าเป็นลินินห้าสิบห้าเลยอนสี่สิบห้า combination นี้ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆนะครับไอ้เลยอนผสมลินินเนี่ย แล้วก็ทรงโคตรเท่ดูดิมันจะมีจับจีบข้างหน้าอย่างเงี้ยคล้ายๆกับพวกเสื้อโกยาบาร่าเลยโคตรเท่แยกไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวดูต่อนะฮะเดี๋ยวดูต่อว่ามีอะไรบ้างอ่ะตรงนี้ ราวสี่สิบบาทน่าจะเจ้าของเดียวกันเนอะไม่รู้พี่เจ้าของหายไปไหนละเดี๋ยวหาพี่แกอีกทีอ่าเสื้อของ Harrods ป้ายเขาบอกว่าใช้เป็นนี้ด้วยทุกคน West Indian Sea Island Cotton แล้วก็มี Wisika Certified ด้วยปกติ Wisika เนี่ยเขาจะแปะไว้ได้เฉพาะเสื้อที่ทำมาจากไอ้ Sea Island Cotton จริงๆนะครับอันนี้จะเป็นของ Harrods ไม่ใหญ่มากผมผมใส่ได้วะเออตัวนี้เอาไปเองนั่น เอฟไปเองเออเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือกองที่ผม คัดไว้ก่อนละก่อนที่ผมจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูกันเนาะก่อนหน้านี้ผมเดินรอบตลาดแบบประมาณสองชั่วโมงนะครับถึงถึงได้จะเริ่มมาถ่ายให้เพื่อนดูกันเนาะว่ามีของอะไรน่าพูดถึงบ้างนี่ตัวนี้ Luciano Barbera Made in Italy อันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งในแบรนด์ที่ทำ ready to wear ในอิตาลีเนาะ Luciano Barbera เพื่อนๆสายวินเทจอาจจะไม่รู้จักกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสายแบบ Sartorial Classic Menswear น่าจะรู้จักกันดีเนาะแบรนด์นี้ เออตัวนี้ก็คิดว่าไซส์ผมเหมือนกันเดี๋ยวเอาไปนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอันนี้น่าสนใจหยวนเทเลอร์ทำในฮ่องกงนะครับแล้วก็มีเบอร์ติดด้วยนะผมชอบมากเลยเวลาเจอเชิ้ตที่แบบเป็นชื่อของเจ้าของร้านอย่างเงี้ยแล้วก็มีเบอร์ติดต่อมันมันแสดงถึงความแบบความเป็น local ความเป็น handmade ของของเสื้อผ้าได้ดีมากๆเลยอ่ะมัน connect ดิเออบอกไม่ถูกจริงๆทั้งราวเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยอย่างตัวเนี้ย อืมดูดิแบรนด์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยไซส์ใหญ่หมดเลย pattern ก็เป็น pattern ที่โอเคด้วยนะสวยด้วยน่าจะเป็นช่วงแบบต้นต้นสองพันเนี่ยเขาจะทำ pattern ปกกันประมาณเนี้ยผ้าเป็น seersucker สีน่ารักดีอืมสีเขียวๆสี่สิบบาทอือมาเดี๋ยวลองวัดก่อนนะครับเมื่อกี้คุยกับอาร์มอ้วน อาร์มอ้วน The Primary House นะครับอาร์มมันบอกว่ามันใส่เสื้อประมาณเอวไม่ใช่เอวอกประมาณห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด
เวอร์
ก็คือต้องวัดครึ่งหนึ่งได้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่านี่เห็นไหมฉันกะถูกไหมเธอ
ใช่เหรอทำไม
เออก็อาร์มอ้วนไงแต่มีอีกตัวนี่นี่มีอีกตัวเพื่อนๆดูดิ เหมือนกันเลยยี่ห้อเนี้ย Caribbean Pure Silk เนี่ยอันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล เดี๋ยววัดไปอีกทีว่าไซส์เท่าไหร่ตอนนี้คือผมมาอยากได้เสื้อเว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์ผมอะมันมีไซส์ใหญ่คือ feel มันดีมากแล้วราคามันน่ารักก็เลยแบบเออตัวนี้อาร์มอาร์มอ้วนน่าจะใส่ได้มากกว่าเธอแสดงว่าอาร์มอ้วนใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ได้แสดงว่าพวกนี้ใส่ได้หมดเลย สอง เอ็กซ์ แอล อยากให้เพื่อนได้ใส่ของดีอ่ะ
โหใหญ่มาก
โหนี้ใหญ่จัดเลย
เอออันนี้ใหญ่เกิน
อันนี้สามสิบสองว่ะอันนี้ใหญ่ไปเสียดายจังเลยอันนี้ pattern สวยอ่ะนี่นี่มีอีกอันนึงอันนี้สวยครับอันนี้เป็นแบรนด์ชื่อโมฮิโต้แบรนด์อะไรไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นลินินร้อยแล้ว pattern มันสวยอะ pattern เหมือนโกยาบาร่าแต่ว่ามันใน pattern ของที่ของแคมพอล่าปกติปกติโกยาบาร่ามันจะมีกระเป๋าแบบตรงช่วงตัวสี่ไปแต่อันนี้มีเป็นแคมพอล่าเฉยแต่ถักลายเออเดี๋ยววัดให้ก่อนอ่าอันนี้ อ่ะอ้วนใส่ได้ <laughs> ซื้อเสื้อให้ไอให้เพื่อนแล้วนะฮะตัวเองใส่ไม่ได้ก็หาซื้อให้เพื่อนแทนเออ
ให้มันไม่มีอะไรเลยเปเป้เอาไปทำไม
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ไม่มีไม่มีลายแต่ว่าแบรนด์มันดี
แครอท
เนี่ย คือของแฮร์รอดก็จริงแหละแต่ว่าตรงเนี้ยมันมี Certify ชื่อวิซิก้าถ้ามีอันเนี้ยก็คือจะเป็นผ้า Sea Island แท้ๆจริงๆซึ่งผ้าตัวเนี้ยแพงดูธรรมดาแต่ผ้าแพงก็หลาหนึ่งก็หลายพันอะยวนเทเลอร์อกยี่สิบเอ็ดเหมือนกันอ่ะอีกตัวหนึ่งลูชาโน่บาบาร่าดูซิว่าไซส์เท่าไหร่อ่ะนี่ก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันลูชาโน่แบรนด์ดี
เท่าไหร่
หยวนผมว่าหยวนน่ะน่ารักดีมันดูมีความเป็น local อะแล้วก็แฮร์รอดเนี่ยเป็นวิซิก้าเออมาเดินมาโซนเสื้อทหารนะครับอันนี้ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตรงเนี้ยครับเขาจะเรียกว่าตัว digital camouflage เนาะก็เป็น gen แบบหลัง สองพัน ปี สองพัน มาแล้ว digital camouflage ราคามันขึ้นนะเท่าที่ดูมาแบบในออนไลน์ประมูลตามร้านต่างๆอ่ะมันจะสตาร์ทกันแบบหลายร้อยอ่ะ เออไม่รู้ว่าเขาเก็บกันหรือว่าอะไรยังไงนะอันนี้ก็ มีทั้งราวเลยอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นงานแฟชั่นละแต่ว่าทำลายลายพรางอ๋อ งานแฟชั่นปักถ้าเป็นงานทหารแล้วมีงานปักนี่น่าจะ โหดโหดเลยอ่านี่ครับ อันนี้เป็นเป็น Multicam camouflage Multicam ราคาก็ขึ้นว่ะงงๆเหมือนกันว่าทำไมขึ้น Multicam จะเป็นลายล่าสุดหรือว่าลายปัจจุบันที่ทหารอเมริกาเขาใช้กันอยู่นะครับ ลายนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ต่อมาจากถัดมาจากไอตัวพวก Woodland เนาะ Woodland จะเป็นลายคล้ายๆเงี้ยฮะแต่ว่าจะเป็นลายเขียวเป็นหลักเนาะอันนี้จะเป็นลายที่เรียกว่า Desert Camouflage นะปลาย เก้าสิบ ต้น สองพัน ก็ยังใช้กันอยู่ สงครามอิรักเนี่ยใช้กันนะครับ เห็นในหนังกันบ่อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนทหารเนาะเออโซนทหารของพี่เขาต้องทำแคมป์เลย ลายพรางเอกชนส่วนใหญ่เนาะเออเป็นลายป่าไม้เป็นลายปริ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็น coverall ลาย Woodland ทั้งตัว นี่นี่อันนี้นี่ เออ coverall Woodland กางเกงก็มีเยอะกางเกงขาส่งขาสั้น ราคา ร้อยห้าสิบ บาท ก็มีผสมผสมอะเนาะมีทั้งงานทหารแล้วก็งานเอกชนสลับกันไปร้อยยี่สิบงานเอกชนทำเป็นแบบ pattern Woodland แต่เปลี่ยนสีเอาอะไรเงี้ยก็มีเยอะ ก็เอาจริงๆคร่าวๆเท่าที่ผมเดินตลาดมานะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นตลาดที่เดินมันนะ ความมันในที่นี้คือเราสับไปแล้วเรามีโอกาสลุ้นนะว่าเราจะเจอของอะไรที่มันน่าสนใจ จริงๆ คืออาจจะไม่ได้เจอแบรนด์ที่มันลึกมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้ความสนุกในการคุ้ยอะเสื้อ pattern สวยๆ ผ้า composition ดีๆ หรืออย่างรีวายตัว Canada Made ที่ผมเจอเมื่อกี้ก็น่าสนใจนะ จะมีวันที่พ่อค้าเขาเอาของมาลงกันเนาะวันนั้นอาจจะเป็นวันที่คนมาคุ้ยของกันเยอะมาก ผมอาจจะมาผิดวันก็ได้มั้งแต่จริงๆแล้วผมยังเชื่อนะว่ามีอีกเยอะมีอีกหลายหลาย ๆ แบรนด์หลายตัวที่แบบยังไม่ถูกคัดไปแต่ว่า เวลารื้อนี่ถ้าจะรื้อให้ครบอะผมว่าทั้งวันก็ไม่พอนะครับต้องอยู่แบบทุกวันสักอยู่สักสองสามวันทั้งวันอะไรเงี้ยเอออาจจะมีโอกาสได้เจอของหลุดแบบเฉียบๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นี่ผมให้ดูอีกราวหนึ่งอันนี้เป็นราวละหนึ่งร้อยบาทนะครับรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นแบบกางเกงเอวสูงอะตัวละร้อยผ้าโอเคเลยนะผมเคยไปคุ้ยตลาดแถวบ้าน แล้วก็ซื้อกางเกงอย่างเงี้ยไปใส่เยอะมากๆเลยนะแบบเนี้ยเขาจะมีรอบเอวเขียนไว้เนาะเอวสามเอ็ดอะไรเงี้ย แต่ความยาวเราต้องมาเทียบกันดูนะ ถ้าเราดู pattern เป็นอ่ะเราจะพอกะได้ว่าตัวไหนเป็น pattern ที่แบบเอวสูงเอวต่ำหรือว่าเอวกลางเอวสูงมันจะเป็นแบบกึ่งๆแบบ feel tailoring แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราเจอเอวที่ที่ได้ความยาวกางเกงที่ได้เนี่ยเอฟไปใส่แบบชิลๆก็ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ผมก็ซื้ออย่างเงี้ยไปหลายตัวเหมือนกัน เออแล้วก็ยังยังใส่อยู่นะยังใส่อยู่หลายตัวเนี่ยฮะ pattern มันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมลองหยิบให้ดูตัวหนึ่งนะตรงกลางปึ๊บเห็นปะไซส์อย่างเงี้ยไซส์ เอว สามสิบสี่นะครับ ผ้า cotton สีขาวสวยเลยนะเนี่ย ราคาแค่หนึ่งร้อยเองไปใส่สนุกสนุกชิวๆเนี่ยโคตรดี แล้วส่วนใหญ่กางเกงที่เป็นกางเกงเอวสูงมีจีบอย่างเงี้ยครับโดยที่แบบไม่มีแบรนด์อะราคามักจะน่ารักกว่าชาวบ้านเขา ผมเลยรู้สึกว่าเออถ้าเพื่อนๆอยากแต่งตัวสไตล์แบบคลาสสิกกางเกงเอวสูงมีจีบ ถ้าเราไม่อยากจ่ายแพงอะเรางบประมาณเราไม่ถึงอะหรือว่าไม่อยากลงทุนในเสื้อผ้าลองมาดูกางเกงนี้ก็ได้เสื้อผ้าแบบนี้ตามตลาดมือสองมีเพียบเลย อีกราวนึงแล้วกันเนาะ เป็นราวราคาห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทกางเกงขาสั้นทั้งราวทั้งปืน ผมอะรู้สึกว่ากางเกงขาสั้นผ้าคอร์ดูรอยอะมัน คือมันเป็น combination ที่น่าสนใจเพราะว่าปกติผ้าคอร์ดูรอยเนี่ยเขาก็จะใช้กันในฤดูเปลี่ยนผ่านใช่ไหมล่ะพอผ้าคอร์ดูรอยที่มันมีความหนากว่า cotton ปกติหน่อยนึงเนี่ยถูกตัดในฟอร์มที่เป็นแบบกางเกงขาสั้นน่ะมันเลยแบบเออมันมีความ contrast กันอยู่นะครับเพราะว่าขาสั้นปกติก็จะใส่ในช่วงฤดูร้อนใช่ไหมล่ะมีรีวายหลุดมาด้วยแต่ว่าก็รีวายแบบ รีวายยุคใหม่เออเป็น poly cotton อะไรเงี้ยไม่ได้ของตัวเองเลยวะได้แต่ของแบบไซส์คนอื่น <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับกางเกงขาสั้นเดี๋ยวไปดูราวต่อไปดีกว่าเออแต่จริงผมว่าตลาดพ่อค้าเขาแบ่งโซนกันค่อนข้างชัดเจนดีนะแบบเสื้อผู้หญิงก็เป็นเสื้อผู้หญิงไปเลยเป็นเสื้อไซส์เล็กเสื้อสีแบบสีขาวอยู่ตรงนี้ อะไรเงี้ยเออแล้วฝั่งลึกๆตรงนั้นก็จะเป็นแบบมีราวยงราวยีนมีเอี้ยมก็มีเออก็ค่อนข้างชัดเจนครับค่อนข้างชัดเจนถึงแม้ว่าของมันจะเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เดินยากนะฮะไม่ได้เดินยากมากแค่ต้องใช้เวลาในการดูเฉยๆอันนี้อีกราวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ นี่ตอนนี้ผมแอบมาค้นไว้ให้ก่อนแล้วครับ Gianni Valentino ไซส์ L น่าจะเป็นผ้า poly ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะ pattern ก็โอเคแต่ไซส์เหมือนจะค่อนข้างใหญ่เราลองวัดดูก่อนว่าไซส์ประมาณไหนการมีสายวัดมาอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะเราไม่ต้องลองอ่ะบางทีใช้เวลาลองมันก็เราก็ต้องแบบต้องปลดกระดุมทุกเม็ดอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเรามีสายวัดแล้วเรารู้ไซส์ตัวเองเนี่ยวัดได้เลยอกโอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอกยี่สิบห้าอาจจะใส่เป็น oversize ได้ลองเก็บไปดูก่อนนะครับตัวนี้ผ้าสวยผมว่าผ้าน่ารัก pattern มันเป็นแบบ open collar แต่ว่ามีกระเป๋าอกสองอันแล้วมีกระดุมแบบ pattern เสื้อ work อะไรอย่างเงี้ยตัวหนึ่งนี้น่าสนใจครับ McGregor Sportswear อันนี้เป็นป้ายใหม่แล้วครับป้ายทำในเอาซอทำในจีนแล้วผมว่าตัวนี้เท่เพราะว่าเขาพยายามจะทำเป็น patchwork อะฮะ patchwork คือเขาเหมือนจะผ้าหลายๆชิ้นมาเย็บต่อกันนะครับมันจะมีรอยของตะเข็บอยู่เป็นตารางทั้งตัวเลย อันนี้ก็เออเท่ดีปกติแบรนด์ที่แบบเด่นเรื่อง patchwork ก็จะเป็น ที่เราเห็นบ่อยๆก็คงเป็นโปโลเนาะโปโล Ralph Lauren นะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจครับ Gianni Valentino เหมือนกันฮะผ้าบางแต่ไซส์ M เขานี่ค่อนข้างใหญ่นะมันจะเป็น L เลยอกน่าจะยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยอีกราวนึงใกล้ๆกันนะครับ ผมว่าเนี้ยน่าสนใจเว้ยคือป้ายแม่งเหมือนงานจีนอะเหมือนงานจีนแบบ local จีนทำอะไรอย่างเงี้ยดูตัวอักษรแม่งจีนหมดเลยแล้วก็ วิธีดูง่ายๆอีกอันหนึ่งเนาะผมชอบพลิกมาดูข้างในเนี่ยล่างซ้ายของเสื้อเชิ้ตเนี่ยมันจะมี detail ของเสื้อบอกไว้อยู่นะครับ อ่านไม่ออกหรอกแต่ดูเฉยๆว่ามีภาษาอังกฤษหรือว่ามีอะไรไหมของจีนนะครับแบรนด์จีนแบรนด์หนึ่งนี่อกยี่สิบสอง work เนี่ยเราเดินเล่นๆก็จะมาเจออย่างเงี้ยฮะ Lang Vang นะครับ Lang Vang ก็น่าจะเป็น Lang Vang เวอร์ชันที่แบบ outsource มาทำในญี่ปุ่นทำในจีนคือช่วงประมาณสักปี สองพัน เนี่ยเก้าสิบ สองพันเนี่ยแบรนด์เนมหลายแบรนด์นะขาย license ในการผลิตเสื้อผ้าให้กับญี่ปุ่นแล้วก็จีนเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแบบแบรนด์เนมที่ทำในจีนช่วงนั้นออกมานะครับอืม อันนี้สวยอันนี้สวย pattern มันเหมือนเสื้อฮาวายเลยแล้วก็ปก button down เหมือนพวก Reyn Spooner อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นแบบ feel Ivy เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เลยเสื้อ แอล Bean นะครับ แอล บี ก็ทำเสื้อเชิ้ตนะฮะตั้งแต่เป็น เก้าสิบ และ เก้าสิบ สองพัน เป็นเวอร์ชันที่ made ฮ่องกง คือนอกจากแบรนด์เนมแล้วอะฮะแบรนด์อเมริกาหลาย ๆ แบรนด์เริ่มที่จะย้ายฐานการผลิตมาบริเวณฮ่องกง หรือว่าแถบ Southeast Asia เนี่ยก็คือช่วงประมาณนี้แหละครับ อย่างถ้าเป็นพวกยีนเนี่ยฮะ อย่าง Wrangler Levi Lee เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายของ Made ยู เอส เอ ก็ต้น สองพัน นี่แหละฮะ ไม่มี Made ยู เอส อีกแล้ว ก็เป็น Made แบบบังกลาเทศ อินเดียนู่นนี่นั่น มีฐานการผลิตที่เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นราวแจ็คเก็ตห้าสิบ บาทนะครับ คือถ้าที่ผมเดินมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่เจอไม่ค่อยเจอแจ็คเก็ตเลยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นราวแรกๆที่ผมเจอแจ็คเก็ตเหมือนกัน จะเป็น feel แบบนี้ฮะ work jacket น่าจะเป็นของคนจีนเนาะเนี่ย เออตัวนี้แจ็คเก็ต pattern เท่ฮะ pattern กระเป๋าเงี้ย มันเป็น pattern กระเป๋าแบบ pattern เชิ้ตอะแล้วก็ข้างล่างจำอย่างนี้ ขอดูซิซิปอะไรวะน่าจะ วาย เค เค เออ วาย เค เค work jacket เต็มเลยครับ เออเนี่ยโคตรโคตรยูนิฟอร์มเลยเนี่ยดูจากป้ายเนาะเราจะพอเดาได้ว่า garment ตัวไหนมันมาอะไรยังไงเนาะ นี่ที่แขนเขาก็จะมีชื่อเขาเนาะ เออสลักเอาไว้ ไม่ใช่สลักดิ ปักเอาไว้ เออเนี่ย pattern work jacket ในปัจจุบันเนาะ Eleven King Uniform น่าจะของคนญี่ปุ่น นะ pattern เท่นะเอาจริงๆก็ Harrington Jacket นี่แหละฮะแต่ว่ากระเป๋าซิปสองอัน จริงๆ ถ้าใครจะซื้อไปใส่แบบคลุมตัวชิวๆผมว่าก็ได้นะ อาจจะต้องแบบเลือกพงเลือกผ้าอะไรให้เหมาะกับสไตล์ของเราเนาะมันจะได้ดูไม่เป็นไม่เป็น work jacket มากเกินไป นี่ Harrington เหมือนกันครับ pattern เดียวกันเลยเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีชื่อเขาปักไว้อยู่นะมีที่เสียบไอ้นี้ด้วยที่แขนเสียบปากกาแล้วรู้สึกว่าที่มาน่าจะมาจากโรงงานแบบแถบเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะดูจาก pattern เขาอะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเออมาดูโซนสุดท้ายนะ ผมว่ามัน รู้สึกว่ามันเท่ดีว่ะอืมเนี่ยเนี่ยฮะอย่างเนี้ยคือถ้าเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นยูนิฟอร์มของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ย ผมว่า pattern มันเท่นะผ้ายีนนะเว้ยแล้วก็กระเป๋าคู่ สองอันแล้วมีเส้นตรงเนี้ย feel สไตล์เสื้อเหมือนกับเสื้อ prop western ช่วงหนึ่งเลยนะ ราคาทั้งเราเนี่ยร้อยห้าสิบบาทหมดเลยอะน่าจะเป็นของเกาหลีนะ work jacket เกาหลีร้อยห้าสิบบาท อันนี้มีตัวสะท้อนแสงข้างหลังด้วยนะครับ work jacket แบบจริงๆอ่ะนี่นี่บริษัทอะไรไม่รู้ที่เกาหลี เอาจริงผ้าเดนิมตรงนี้แม่งโอเคเลยนะเว้ย work jacket เขาก็จะมีนี่เนาะ เป็นชื่อของเจ้าของเขาแล้วก็มีบริษัทนะครับ ตัวนี้ดีผมว่าผ้า feel ดี indigo เข้มๆ สวยๆ Harrington Jacket อ่ะอีกตัวหนึ่งให้ดูครับ เปียงฮวาซาเออบริษัทอะไรไม่รู้นะฮะ มีเบอร์โทรด้วยเฮ้ยทำไม work jacket ก็เกาหลีแม่งทำสวยวะ อ่า นี่นี่ของบริษัทฮุนได เป็น Harrington Jacket อันนี้จะเป็นผ้าไนลอนแล้วนะครับ มีปักชื่อไว้ด้วย ต้องลอง search ดูนะว่าเป็นฮุนไดสาขาไหนที่เกาหลี เป็น Harrington Jacket กระเป๋าแบบมีกระเป๋าล้วงตรงนี้ เฉียบฮะ โอเคครับทุกคนทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไงท่านเพื่อนสนใจนะครับ ลองมาเดินตลาดเทิดไทกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดโคราชเนาะใกล้ๆกับเซฟวันตลาดเปิดทุกวัน แต่ว่าที่นี่จะเป็นตลาดเช้าก็ต้องรีบมากันหน่อยนะครับ เปิดตลาดเปิดประมาณสักเจ็ดแปดโมงเช้าแล้วก็ตอนเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็จะมีบางร้านเขาเริ่มปิดละยังไงท่านเพื่อนอยากมาก็ลองมาดูกันได้นะครับ มาคุยสนุกสนุกกันดูนะครับเผื่อจะได้ของดีติดไม้ติดมือกลับไปนะฮะ ยังไงท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีฮะ